สดชื่นเริ่มต้นเดือนมาก็สดชื่นเลยโปรแกรมฟุตบอลคืนนี้ตัวไหนน่าเชียร์บ้างไปดูสปอยคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะฮะโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนนี้ถือว่าเยอะและน่าสนใจเลยนะฮะซึ่งวันนี้จอเลือกมา 6 คู่นะครับก็ก่อนที่จะไปรับฟังทัศนฟุตบอลค่ำคืนนี้นะฮะฝากพี่ๆเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ให้จอด้วยนะครับแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะครับส่วนแนวทางฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาบอกได้คำเดียวว่าสดชื่นจริงๆเลยทีเดียวนะครับนะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆที่ตามจอยมาเมื่อวานหน้าช่องด้วยนะครับนะก็น่าเสียดายเวสต์แฮมนะครับที่ก็เสมอเจ้ากันไปนะครับนะส่วนที่เหลือสดชื่นนะครับนะขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับนะสนใจอยากจะเข้ามาติดตามฟุตบอลในกลุ่มนะครับย้ำนะครับว่าจอนยังมีกลุ่มฟุตบอลอีกนะครับนะก็ในกลุ่มเนี่ยนะเราก็จะลงแนวทางนะครับไว้ให้นะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะได้ติดตามกันตลอดทั้งวันเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ V19 นะครับยกมา1กลุ่มแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะเราก็จะส่งไปประมาณนี้เลยนะครับนะเพื่อนๆนะครับก็มีอะไรเราก็สามารถพูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับนะเมื่อคืนก็มีคนสดชื่นนะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรก็พูดคุยสอบถามกันได้นะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่า นะครับในครอบครัวของเรานะครับไม่มีสิ่งนักบิดอย่างแน่นอนนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องสูงแรกของค่ำคืนนี้ใครสนใจอยากจะเข้ามาตามบอลสดในกลุ่มนะครับลองเปิดใจเข้ามานะครับนะนี่ก็เป็นบรรยากาศเพื่อนๆของเรานะครับนี่ก็มีคนสดชื่นนะครับนะอันนี้ของจอยเมื่อคืนครับนะก็สดชื่นครับชุดโครงการแล้วก็ตัวเน้นนะครับส่วนเวสต์แฮมก็เจ้ากันไปนะครับนะพี่คนนี้ก็พอได้อยู่นะครับ200ได้มา1,000นะครับนี่ประมาณนี้ครับนะก็สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าในครอบครัวของเราสดชื่นเลยก็ต้อนรับเดือนใหม่นะครับถือว่าไปได้สวยเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครสนใจครับลองเปิดใจดูนะครับเดี๋ยวจอจะให้ทางเข้ากลุ่มเอาไว้ใต้คอมเมนต์ครับ ก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราไปดูกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันคู่เดียววันนี้นะครับระหว่างไฮเดนเฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สถานการณ์ตอนนี้ครับเห็นได้ชัดว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์เองต้องการ3คะแนนเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าหากพวกเขาเก็บ3คะแนนได้จะขึ้นเป็นอยู่อันดับที่3ทันทีนะครับและแน่นอนว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์เองเนี่ยโอกาสที่จะเบียดชนะได้มีสูงนะครับประกอบกับแรงจูงใจนะครับแล้วก็โมเมนตัมทีมตอนนี้ก็กำลังมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ3เกมหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาชนะมาทั้ง3เกมเฉลี่ยประตูแล้ว3เม็ดทั้งนั้นเลยโอกาสที่วันนี้ดอร์ทมุนด์จะเบียดชนะไฮเดนเฮมอย่างน้อยประตูหนึ่งเนี่ยจนว่ามีความเป็นไปได้เลยทีเดียวนะครับแต่ทว่าก็จะประมาทไม่ได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไฮเดนเฮมผลงานส่วนตัวที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเคี้ยวยากมากนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับอันนี้ก็จะประมาทไม่ได้นะครับแต่ถ้าถามจอเนี่ยจอก็ยังคงชอบดอร์ทมุนด์นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอเชียร์ดอร์ทมุนด์ไปแล้วกันนะครับเต็มที่1ลูกจอนว่าไม่น่าจะใช่งานยากสำหรับดอร์ทมุนด์วันนี้นะครับแล้วก็คู่นี้มองว่ามีโอกาสนะครับมีประตูตั้งแต่45นาทีแรกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ไปเล่นบอลสดกันครับผม ต่อไปครับเราไปดูกันที่ลาลิกาสเปนคู่เดียววันนี้ฮะแอตเลติกบิลเบาวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมายอร์กานะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับต้องบอกเลยว่าวันนี้บิลเบาค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านของตัวเองโอกาสที่จะเบียดชนะได้มีความเป็นไปได้สูงนะครับประกอบกับแรงจูงใจของพวกเขาเองนะครับถ้าหากวันนี้พวกเขาเก็บ3คะแนนได้นะครับพวกเขาก็จะมีโอกาสลุ้นพื้นที่ top four นั่นเองนะครับนั้นแน่นอนว่าตอนนี้ครับบิลเบาต้องการคะแนนเป็นอย่างมากแถมวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับและยิ่งผลงานในบ้านของพวกเขาเป็นจุดขายของบิลเบาเลยทีเดียวนะครับที่ผลงานในบ้านเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้หน้าบอลขอเลือกบิลเบาไปแล้วกันนะครับไปที่ 0.75 จอนว่า1เม็ดสำหรับบิลเบาจอนว่าไม่น่าจะใช่งานยากนะครับก็ไปลุ้นประตูที่2กินเต็มๆได้เลยฮะบิลเบา คู่ต่อไปครับไปดูกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสคู่เดียววันนี้ฮะสตาร์บุกวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงครับแน่นอนว่าคู่นี้ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับสตาร์บุกเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มส่วนตัวของสตาร์บุกถือว่ายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับและแถมวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านด้วยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ปารีสจะประมาทสตาร์บุกไม่ได้เลยนะครับประกอบกับผลงานของปารีสช่วงหลังมานี้เนี่ยนะครับถ้าเรามุมมองของนักลงทุนเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าปารีสเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าถามว่าผลการแข่งขันเนี่ยปารีสเหนือกว่าทุกมุมนะครับโอกาสที่จะเบียดชนะได้มีสูงครับแต่ถ้าว่าวันนี้เงื่อนไขเขาให้ปารีสเนี่ยต้องบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปนะครับส่วนตัวจอห์นมองว่าวันนี้ปารีสน่าจะชนะในเกมไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้จอห์นขอยืนเจ้าบ้านไปแล้วกันนะครับเต็มที่ปารีสชนะแค่ลูกเดียวฮะ นะขอยืนซาบุกไปเลยแล้วกันครับ ต่อไปครับเราไปดูกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างบริสตอลซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับลีดอยู่อันดับที่4นะครับพวกเขาต้องการคะแนนเพื่อที่จะกลับไปยังพรีเมียร์ลีกนะครับและแน่นอนว่าวันนี้พวกเขาต้องการ3คะแนนนะครับโอกาสที่วันนี้ลีดจะบุกมาเก็บชัยชนะในบ้านของบริสตอลได้เนี่ยจอห์นมองว่าก็ยังมีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าถ้าหากเรามองดูในเรื่องของฟอร์มส่วนตัวของลีดช่วงหลังมานี้ถือว่าเริ่มกระเตื้องขึ้นมาพอสมควรและเห็นได้ชัดว่าตอนนี้พวกเขาเริ่มกลับมาโฟกัสเกมในลีกแล้วนะครับหลังจาก4เกมหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาชนะมาทั้ง4เกมเลยนะครับนะแล้วก็แต่ละนัดเนี่ยพวกเขาก็ยิงไปได้ 2-3 ประตูนะครับและในวันนี้โมเมนตัมทีมดีขนาดนี้นะครับยังไงก็ขอเชียร์ไปทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าบริสตอลฟอร์มช่วงหลังมานี้จะทำได้ดีก็จริงนะครับแต่จอห์นก็ยังมองว่าลีดยูไนเต็ดขุมกำลังยังคงเหนือกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ยืนลีดครับยาวๆไปได้เลยฮะ ต่อไปครับเราไปดูกันที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับระหว่างซัมซันสปอร์กับกาลาตาสลายวันนี้นะครับวันนี้โอกาสที่กาลาตาสลายเนี่ยนะครับจะบุกมาเก็บชัยชนะได้จอมองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าแรงจูงใจของกาลาตาสลายเนี่ยนะครับต้องการ3คะแนนเพื่อที่จะขึ้นเป็นจ่าฝูงแต่ทว่าครับเงื่อนไขวันนี้เขาบังคับกาลาตาสลายต้องชนะ2ประตูขึ้นไปนะครับเราถึงจะได้เฮ นะครับถามว่ามาตรฐานการสไลด์เนี่ยนะครับ1ประตูจอห์นว่ามีแน่ๆนะครับนะก็คู่นี้เนี่ยนะครับเราไปลุ้นประตูที่2เอาแล้วกันนะครับสำหรับการตัดสไลด์แต่ก็จะประมาททางด้านของซัมซันสปอร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนี้พวกเขาได้เดินในบ้านนะครับและยิ่งผลงานในบ้านของซัมซันสปอร์เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับโอกาสที่จะมีประตูเกิดขึ้นในทั้งสองฝ่ายคู่นี้จอห์นว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้นะครับจอห์นขออนุญาตนะครับไปให้ในกลุ่มอีกทีนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับนะก็ใครอยากจะเข้ามาตามคู่นี้ได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเข้ามาตามในกลุ่มแล้วกันนะครับต่อไปนะครับเลชเช่กับฟิออเรนติน่านะครับแน่นอนว่าสถานการณ์ฟิออเรนติน่านะครับโอกาสที่จะเบียดชนะได้มีสูงแต่ก็จะประมาทเลชเช่ที่เล่นในบ้านไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยจากสถิติการเจอกันถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่ค่อนข้างเคี้ยวยากมากๆนะครับแต่ขุมกำลังของฟิออเรนติน่าก็ยังคงเหนือกว่าโอกาสที่จะเบียดชนะได้ก็ยังมีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว2คู่นี้เนี่ยนะครับจอห์นขออนุญาตไปตัดสินใจอีกทีนึงแล้วกันนะครับนะขออนุญาตไปให้ในกลุ่มแล้วกันนะครับก็ใครอยากจะเข้ามาตามนะครับในกลุ่มนะครับนะเดี๋ยวจอห์นจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็สนใจนะครับนะลองเปิดใจดูนะครับนะส่วนชุดอิ่มไวนะครับนะอ่ะวันนี้มี1ตัวให้แล้วกันนะครับขอแนะนำไปที่ฟุตบอลเอเชียนคัพแล้วกันนะครับ1ตัววันนี้ที่จะให้เรียกเชียร์ครับนะฮะไปกันที่ออสเตรเลียฮะ ออสเตรเลียครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ1คู่ครับสำหรับชุดอิ่มไววันนี้นะครับก็ลองไปจัดสรรดูแล้วกันนะครับส่วนใครอยากได้แบบเต็มๆนะครับอยากจะเข้ามาตามชุดอิ่มไวในกลุ่มนะก็เดี๋ยวจอนจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์นะครับรวมไปถึงตัวนั้นคืนนี้ของจอนด้วยนะครับนะลองเปิดใจดูครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ